วิธีการง่ายๆในการจัดการหลอดพลาสติกเนาะบางคนแบบปฏิเสธแล้วก็ยังให้มาไม่ต้องห่วงนะคะ เราสามารถที่จะส่งให้น้องเนี่ยไปอยู่ในที่ที่น้องควรที่จะอยู่แล้วก็ไม่เป็นภาระของโลกนี้ต่อไปค่ะ
อัวชอบเด้อ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ EP แรกของอัวชอบรื้อวันนี้นะคะ จะมาทำการเล่าให้ฟังว่าเราจะจัดการกับหลอดพลาสติกยังไงได้บ้างนะคะอ่ะอย่างแรกเลยขอเกริ่นก่อนว่ามันคือขยะประเภทไหนเพื่อให้คนเนี่ยได้ทำความรู้จักน้องมากขึ้นนะคะ อันนี้มันเป็นหลอดที่ทำมาจากพลาสติก PP เป็นพลาสติกเบอร์ 5 นะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่ที่เขาเอาไปรีไซเคิลกันเนี่ยเขาก็จะไปทำใหม่เป็นพวกแบบแบตเตอรี่รถยนต์ชิ้นส่วนรถยนต์หรือว่าเป็นพวกไม้กวาดพลาสติกอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดเป็นสถานที่ที่เราเนี่ยสามารถที่จะรวบรวมแล้วก็ส่งไปได้เองเนี่ยก็จะมีที่ที่เขาเปิดรับอ่ะมาค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาเล่าให้ฟังว่าวิธีการเตรียมอุปกรณ์ วิธีการเตรียมเรียกว่าเตรียมน้องๆหลอดเพื่อเอาไปส่งบริจาคเนี่ยเราต้องทำอะไรยังไงได้บ้างนะคะโอเค วิธีการทำก็คือเดี๋ยวเราจะแยกประเภทหลอดกันก่อนสั้นๆง่ายๆมันก็จะเป็นหลอด มี2ประเภทหลักเนาะก็คือเป็นหลอดที่ใช้แล้วแล้วหลอดที่ยังไม่ได้ใช้ถูกป่ะพี่พลอย หลอดที่ใช้แล้วเนี่ยก่อนที่จะส่งก็รบกวนนะคะล้างให้สะอาดนะคะ ตากให้แห้งแล้วก็อ่ะแยกไว้1อันอันนี้เกตต่อไปจะเป็นหลอดพลาสติกที่ยังไม่ได้ใช้ อันนี้จะมีความน่ารัก อันนี้อาจจะเกิดจากการที่แบบเราไปซื้อน้ำหรือว่าเราไปร้านอาหารต่างๆ แล้วบอกพี่เขาว่าพี่จะไม่เอาหลอดนะจ๊ะแต่ก็อ่ะมาจากหนึ่งอันนี้เป็นหลอดที่ยังไม่ได้ใช้ อันแรกเป็นพลาสติกก่อนดีไหมหลอดที่ยังไม่ได้ใช้ที่เป็นพลาสติก และมีซีลหุ้มข้างนอกเป็นพลาสติกนะคะ ก่อนที่เราจะเอาหลอดเนี่ยไปบริจาครบกวนนะคะรบกวนทุกคนแกะซีลพลาสติกออกมาทีนี้จากขยะ1ชิ้นเราก็จะได้ขยะพลาสติก2ชิ้นแล้วนะคะ อย่างที่บอกไปหลอดเนี่ยสามารถที่จะนำไปบริจาคเอาไปทำเป็นหมอนเพื่อให้ผู้ป่วยติดเตียงถูกไหมทีนี้อ่ะไปบ๊ายบายจ้าเจอกันทีนี้วิตายแล้วเธอขยะพลาสติกอีก1ชิ้น สิ่งนี้สามารถที่จะเอาไปบริจาคต่อได้นะทุกคนสามารถที่จะส่งไปได้ที่โครงการวนนั่นเองนะคะ โครงการวนเนี่ยเป็นโครงการที่เขาเปิดรับขยะพลาสติกกำพร้า ชนิดที่ยืดได้แล้วยืดไม่ได้เพื่อเอาไปทำเป็นรีไซเคิลต่อนะ เลิศค่ะ โครงการวนนะคะ ไปทำหมอนนะคะอ่ะต่อจ้าเป็นหลอดพลาสติกที่มีเรียกว่าพี่ห่อหุ้มเป็นกระดาษนะคะขออนุญาตแกะให้ดู อย่าลืมนะคะว่าเวลาแกะเนี่ยเราพยายามที่จะทำให้ขยะมันเกิดขยะชิ้นใหม่น้อยที่สุด บางคนอาจจะแกะตรงนี้ได้เลยถูกไหมมันก็จะกลายเป็นขยะ2ชิ้นทีนี้เราก็จะแกะจากข้างบน มันก็จะกลายเป็นแค่ขยะ1ชิ้นเก่งมากค่ะหลอดพลาสติกนะคะ ส่งไปได้เลยนะคะ ตามที่เราให้ที่อยู่ไปขยะกระดาษเนี่ยเทียบกับขยะชนิดอื่นๆเนี่ยมันก็จะมีความ friendly มากกว่า เพราะว่าตัวกระดาษเองเนี่ยสามารถที่จะย่อยสลายเองได้ trick ง่ายๆที่จะดูว่า material ชิ้นนั้นเนี่ยย่อยสลายได้หรือไม่ได้นะให้ดูว่ามันทำมาจากอะไรจำง่ายๆเลยว่าอะไรก็ตามที่ทำมาจากธรรมชาติเนี่ยสุดท้ายมันก็จะกลับไปสู่ธรรมชาติ สิ่งนี้ก็คือสามารถที่จะเก็บรวบรวมแล้วก็ทิ้งลงขยะอินทรีย์ได้เลยเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะสามารถย่อยสลายได้นั่นเองนะคะอ่ะ หลอดใช้แล้วก่อนที่จะนำส่งล้างให้สะอาดตากให้แห้งจ้ะอ่ะไปหลอดพลาสติกที่อยู่ในซีลพลาสติกนะคะก่อนที่จะส่งเนี่ยรบกวนแกะออกมาแล้วก็แยกหลอดส่งแต่ว่าตัวพลาสติกเนี้ยสามารถส่งได้ที่โครงการวนนะคะเอาไปทำเป็นขยะพลาสติกกำพร้าต่อไปหลอดพลาสติกที่อยู่ใน packaging กระดาษนะคะแยกหลอดมาก่อนแล้วก็อันนี้ก็สามารถทิ้งลงถังขยะอินทรีย์ได้เลยเพราะว่ามันย่อยสลายได้ประมาณนี้ค่ะวิธีการง่ายๆในการจัดการหลอดพลาสติกเนาะบางคนแบบปฏิเสธแล้วก็ยังให้มาไม่ต้องห่วงนะคะเราสามารถที่จะส่งให้น้องเนี่ยไปอยู่ในที่ที่น้องควรที่จะอยู่แล้วก็ไม่เป็นภาระของโลกนี้ต่อไปค่ะโอเคต่อไปเดี๋ยวเราจะไปพูดถึงตะเกียบกันว่าเราจะสามารถจัดการกับขยะชนิดนี้ได้ยังไงวิธีการจัดการตะเกียบไงนะคะก็สามารถติดตามใน EP หน้าเลยนะคะเจอกันค่ะเย้